ที่ผนังทั้งหมดนะครับ เพราะด้านหลังเขาเนี่ยจะมีช่องให้สำหรับในการแขวนที่ผนังนะครับ วิธีการเราก็จะเอาเทปกาวย่นไปแปะตามตำแหน่งรูด้านหลังของตัวแท่นชาร์จของเรานะครับ จากนั้นเราก็เอาไปยิงสกรูนะครับที่ตำแหน่งที่ผนังทั้งหมดเลยครับ แล้วเราก็จะเอาตัวสายไฟนะครับของเขาเนี่ยมาแขวนไว้ณที่เดียวกันครับ วิธีการที่จะทำให้เรารู้นะครับว่าปลั๊กไฟเนี่ยมันเป็นของ แท่นชาร์จอันไหนนะครับ เราก็จะใช้เป็นเครื่องปริ้นครับปริ้นตัว หนังสือออกมานะครับ เป็นชื่อแบรนด์ของแต่ละแบรนด์เลยครับ นะครับอย่างของ DeWalt นะครับของ Bosch ของ Otsuka ต่างๆ เราก็มาแปะที่ตัว หัวปลั๊กของเขาทุกอันเลยนะครับ แล้วมันก็จะอยู่ที่เดียวกัน เวลาจะใช้งานเราก็สามารถที่จะดูที่ป้ายที่เราติดไว้ได้เลยนะครับ ในการที่จะชาร์จนะครับ เราสามารถเอาแบตเตอรี่ที่เราจะชาร์จเอามาเสียบที่ตัวฐานชาร์จนะครับ ที่แขวนอยู่ที่ผนัง แล้วก็เอาตัวปลั๊กเนี่ยขึ้นไปเสียบชาร์จแบตได้เลยนะแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ